ครับ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube นะครับ วันนี้นานๆมาทีนะครับ เป็น Power Amp นะครับ อันนี้ซ่อม ไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวดูรุ่นมันนะครับ รุ่นอะไร Macro-Tech นะครับ 3000 VS นะ VZ นะครับ นี่ไฟไม่เข้าเลยครับ อันนี้ แผงตัวนี้เสียนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ต้องถอด หม้อแปลงออกนะครับ ถอดหม้อแปลงออกแล้วถึงจะถอดแผงตัวนี้ออกนะครับ นี่มันไหม้นะครับ ไฟไม่มาเลยนะครับ ไฟไม่จ่าย ไฟ220ไม่จ่ายนะครับ นี่ผม เอาอะไรเก่าใส่นะครับ อันนี้ ดูนี่นะครับ แตกเลยนะครับ นี่ผมถอดมาแล้ว นี่ขามัน อยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นคู่กันนะครับ เบอร์นี่เลยครับ NTC 10D -20 นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ไม่มีหาซื้อไม่มีนะครับ หาซื้อไม่มี เลยเอาตัวเขียว ถอดจากแผงเก่ามาใส่นะครับ แล้วก็ไดโอดก็ช็อตนะครับ ไฟเลยไม่จ่ายครับ ไดโอดอยู่ตรงนี้นะครับ ไดโอดตรงนี้นี่นะครับ ไดโอด24 โวลต์มันเขียนบอกอยู่นะครับ ตรงแผงนะครับ24 โวลต์ 1 วัตต์นะครับนี่ ช็อตนะครับ มีเสีย2ตัวนะครับ นี่นะครับ นี่ power amp รุ่นนี้นะครับ น่าจะไฟเกินนะครับ นี่ไดโอด เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนก่อนนะครับ ตั้งกล้องแป๊บนะครับ ไม่ค่อยได้ซ่อมเท่าไหร่นะครับ power amp นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเคเลย ดูด้านนี้นะครับ มีลูกใหญ่ๆ ต่อไปก็ใส่ไดโอดนะครับ ใส่ให้มันตรงหัวนะครับหัวไปทางไหนก็ไปทางนั้น เวลาถอดยากนะครับถอดหม้อแปลงหนัก ใช้เวลาถอดนะครับก็เลย ลัดขั้นตอนนะครับ จิ้ม ดูมันเล็กครับดึงนะครับ ดึงให้มัน ดึงเล็กหน่อย มันเป็นปิ้นสองด้านนะครับ ต้องเชื่อมทั้งสองด้านนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ไม่ไฟเกินมาเลยระเบิดนะครับ เหลือแต่ประกอบเข้าไปนะครับ เพื่อความแน่ใจเดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูนี่ก็ได้นะครับ เสียบไฟก่อนนะครับ AC ใส่เข้าไปตรง AC นะครับ เพราะมันจะเป็น รีเลย์นะครับจ่ายให้ไฟนะครับ เอาผ้ารองไว้ก่อน เดี๋ยวมันช็อตนะครับ ถ้าไฟจ่ายมันก็ ให้ใช้ได้นะครับ เอาโหลดหลอดไฟเลยนะครับง่ายดี มันจะจ่ายตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าไฟออกก็แสดงว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวประกอบเข้าที่เดิม เสียบไฟกันนะครับ นี่ผมเปิดไฟก่อนนะครับ โอเคใช้ได้นะครับ เสียงรีเลย์ทำนะครับดู มันใช้รีเลย์นะครับแค่ไฟรีเลย์นะครับ รีเลย์ตัวนี้นะครับ นี่รีเลย์ตัดละ นี่เสียงรีเลย์ต่อ ใช้ได้แล้วนะครับ ใครมีแอมรุ่นนี้ถ้ามีอาการแบบนี้ก็ลอง ถอดซ่อมเองนะครับ เวลาถอดมันจะยากหน่อยนะครับ นี่จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ถอดหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงยังมีน็อตตัวเดียวนะครับ น็อตยึดนี่นะครับน็อตใหญ่ๆน็อตยึดแล้วก็นี่สายมันนะครับเยอะ เสียบตรงนี้นะครับ นี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องถอดหม้อแปลงครับถ้าไม่ถอดหม้อแปลงมัน แผงตัวนี้มันออกมาไม่ได้นะครับ เอาละครับ แค่นี้นะครับ ตัวที่เสียนะครับมีไดโอดช็อตนะครับวัดแล้วมันช็อตนะครับ ไฟ 24 โวลต์ก็เลย ไม่มีนะครับไม่มีมาจ่ายให้รีเลย์มันก็ไม่ทำงาน เคลียร์ครับใช้ได้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวมี แอมซ่อมอะไรอีกเลยเอาลงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ